การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหมุนเวียน สถานการณ์โลกตลาด EV เติบโตชัดเจนในปี 2024 โดยจีนเป็นผู้นำยุโรป และสหรัฐมีการเติบโตต่อเนื่อง ประเทศไทยการเติบโตสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน เช่นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการผลิต เผชิญปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การขาดแคลนสถานีชาร์จไฟฟ้า การประเมินวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนการประเมิน 1. กำหนดเป้าหมายและขอบเขต 2. วิเคราะห์บัญชีรายการเช่น การใช้วัตถุดิบและพลังงาน 3. ประเมินผลกระทบเช่น การปล่อยก๊าซเรือนกระจก 4. การแปลผลเพื่อหาจุดปรับปรุง ปัจจัยที่สำคัญ วัตถุดิบเช่น ลิเธียมโคบอลต์ นิกเกิล กระบวนการผลิตและการจัดการของเสีย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการผลิต 1. การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การขุดลิเธียม และโคบอลต์ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน 2. การปล่อยก๊าซเรือนกระจกการผลิตแบตเตอรี่ EV ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูง โดยเฉพาะโรงงานที่ใช้พลังงานฟอสซิล 3. การจัดการของเสียทั้งแบตเตอรี่หมดอายุอาจสร้างมลพิษ หากไม่มีการรีไซเคิลที่เหมาะสม และการพัฒนา Second Life Batteries ลดปริมาณขยะ แนวคิดพื้นฐานที่เกี่ยวกับความยั่งยืนในอุตสาหกรรม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใช้พลังงานสะอาด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์และลม เทคโนโลยีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม EV ไร้คนขับและ Shared Mobility โครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนขยายสถานีชาร์จ และส่งเสริมระบบขนส่งสาธารณะ การสนับสนุนจากรัฐบาลเงินอุดหนุน และมาตรการส่งเสริมต่างๆ การออกแบบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน การพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State Batteries มีประสิทธิภาพสูง ชาร์จเร็วลดคาร์บอนฟุตพรินท์กระบวนการผลิต ใช้ AI และระบบอัตโนมัติลดข้อผิดพลาดเพิ่มประสิทธิภาพ รีไซเคิลแบตเตอรี่ลดการใช้วัตถุดิบใหม่ถึง 55%ความร่วมมือภาคส่วนต่างๆ บริษัทผู้ผลิตและนักวิจัยพัฒนานวัตกรรมร่วมกัน การวิเคราะห์แนวโน้มทางการตลาดและความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ แนวโน้มตลาด การเติบโตในไทยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ เช่นการลดภาษี การแข่งขันสูงจากผู้ผลิตจีนที่เสนอรถราคาย่อมเยา ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ ต้นทุนการใช้งาน EV ต่ำกว่ารถยนต์น้ำมัน 20-30%ในระยะยาว ส่งเสริม GDP ผ่านการลงทุนและการจ้างงาน ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพจากมลพิษทางอากาศ บทสรุปและข้อเสนอแนะ บทสรุป อุตสาหกรรม EV กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ยังเผชิญความท้าทาย เช่นต้นทุนการผลิตโครงสร้างพื้นฐานและการปรับตัวของผู้ผลิต ข้อเสนอแนะ 1. ลงทุนในเทคโนโลยีแบตเตอรี่ และกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สถานีชาร์จไฟฟ้า 3. สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับ EV และข้อดีต่อสิ่งแวดล้อม 4. รัฐบาลสนับสนุนผ่านเงินอุดหนุน และสิทธิประโยชน์ทางภาษี 5. ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตนักวิจัยและภาคพลังงาน